จะเจอทั้งทีขึ้นดอกเดียวเองเลยเห็ดอะ <laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม วันนี้ตั้งกล้องไว้เลยเจอเห็ดโคนดอกหนึ่งนะฮะ เดินดูแล้วครับมีรอยคนคุ้ยตั้งแต่เมื่อคืนนะครับอันนี้คงจะงอกมาใหม่ นั่นแหละนี่ฮะ โอ้โห ฟุกจัดฮะ ไม่ได้มีดเข้ามา ปึ๊บ ได้แล้วครับผม โอ้โหถ้าเจอสักลานนึงเนาะ คือผึ้งนี่โยนกระแป๋งทิ้ง <laughs> โยนกระแป๋งเก็บเห็ดนะครับผม กำลังกินนะครับแบบนี้นะฮะยังไม่บานจัดนะ ไปหาผึ้งกันครับผม เผื่อเจอเห็ดก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับ แต่คงไม่ทันแล้วเขาหากันทั้งคืนกลางคืนเนี่ยเขาก็หากันนะครับผม <laughs> มีหมาชาวไร่เขานะครับผม อ่ะผมใช้แค่นี้นะครับ ก็คือว่าเราเป่าควันใส่ได้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ มาเห่าเรา โอ้ผมเห็นหัวน้ำแล้วจ้าบมากเลยนะครับผม ตัดมิ้มสักหน่อย <laughs> เมื่อกี้คุยกับเขาแล้วนะบอกดูเลยนะครับทั้งเห็ดทั้งผึ้งไม่มีแค่หัว <laughs> แถวนี้นะ ยาวเลย อายุลังนี้นะครับผม อายุลังเนี้ยเกาะมาประมาณ ผมทายเลยสิบวันนะครับผมสิบเอ็ดสิบสองวันสิบวันนี่แหละนะครับผมประมาณนั้นนะครับ มันเริ่มถอดวงกลางปุ๊บนะฮะ ปุ๊บเกิดมาตัวเตี้ยนะครับผม ก็ฝากติดตามนะครับผมเพจ พรานมังกรกำแพงเพชรด้วยนะครับผมใน Facebook นะเพจ Facebook นะครับผม ชื่อเพจว่าพรานกำพพรานมังกรกำแพงเพชรนะครับฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกท่านแล้วกันนะครับผมที่เข้าไปชมนะ ก็ฝาก ช่องทาง YouTube ครับผมพิมพ์ไปเลยครับผม ตีผึ้งหลวงไม่หวงวิชานะฮะ มันจะขึ้นโลโก้ผมคล้ายๆในเพจนี่นะฮะแต่ชื่อช่องคือผู้สอน Channel เป็นภาษาอังกฤษนะครับผม แต่ถ้าพิมพ์ไปว่าตีผึ้งหลวงไม่หวงวิชาเนี่ย ก็เห็นแล้วครับผมเห็นช่องผมนะฮะฝากกดติดตามก็ด้วยนะครับผม อ่าเกาะกับต้นข่อยนะครับนี่ เกาะอยู่ประมาณนะครับผมสิบวันสิบเอ็ดสิบสองหรือว่าสิบวันนี่แหละ มันจะไวเห็นไหมฮะมันจะเริ่มถอดอันนี้ถอดแล้วนะครับผมมันก็จะไล่ถอดไปเรื่อยแล้วก็จะใส่เที่ยวสอง นะครับ ถามว่าทำไมมันไวก็คือมันมีแหล่งอาหาร หรือบางที่เนี่ยไม่มีแหล่งอาหารนะเกาะนานนะครับผมผึ้งก็เหมือนกันมีถามมาหลายท่านนะครับ อายุของผึ้งเลยในพื้นที่อย่างที่อย่างเงี้ยนะครับผมคืออุดมสมบูรณ์นะครับ สิบแปดถึงยี่สิบห้า วันโอเคมันจะได้ขนาดนี้นะครับ ตั้งแต่วันเกาะนะฮะ ต้องสมบูรณ์นะครับผมคือมีแหล่งอาหารกิน มันจะได้ทั้งน้ำนะครับ ทั้งตัวอ่อนประมาณนั้นนะครับผม แต่ถ้าเป็นพื้นที่แรงๆเนี่ย บางที่นะครับโอ้โหเกาะไปเป็นสิบวันสิบห้าวันหรือว่าครึ่งเดือนเป็นเดือนก็ยังอยู่เฉยๆนั่นคือ พื้นที่นั้นไม่มีอาหารกินเลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กันนะครับผมสวัสดีครับ